ถูกต้องแล้ว ถ้าศิลปินเนี่ยไม่มี FC คอยชงคอยเชียร์ไม่มีบ้านฮักคอยสนับสนุน มันก็ยากที่ศิลปินเนี่ยจะอยู่ได้นานและอยู่ได้ไกล บ้านฮักของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยต่างคนก็มาด้วยใจ ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากน้อง มีแต่ความหวังดีให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง แต่มันก็มีบางคนบางท่านไม่เข้าใจ แล้วก็มาเหมารวมว่าบ้านฮักแบบนั้นแบบนี้ ถามหน่อยจริงๆว่า ถ้าทุกวันนี้เนี่ยศิลปินไม่มี FC ไม่มีแฟนคลับ ไม่มีบ้านฮัก ไม่มีพ่อแม่ในบ้านฮัก ก็ลองดูนะคะว่าศิลปินเนี่ยจะอยู่ได้นานแค่ไหน หลายคนก็ออกมาพูดแทนนะ หลังจากที่เจอเรื่องราวของบุคคลคนหนึ่งที่ออกมาทำเหมือนว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจมากเกินไป ซึ่งในกลุ่มบ้านฮักก็มีบางคนโพสต์ข้อมูลแบบนี้ค่ะ โดยบอกว่าทุกวันนี้ก็มีแต่เรื่องแต่ราว บางคนก็บ้าอำนาจมากเกินไป มันคืออะไร แต่ว่าหลายคนก็บอกว่า รักลูกสาวมาก ไม่อยากให้โพสต์เรื่องราวที่เป็นประเด็น เพราะสงสารน้อง ทุกวันนี้เนี่ยน้องก็ทำงานหนักมามากพอแล้ว อันไหนไม่ดีก็อย่าโพสต์ให้เป็นประเด็น สงสารน้องอุ๋งอิ๋ง น้องเนี่ยทำงานมันก็เหนื่อยแล้ว แต่ละวันไม่รู้เจออะไรบ้าง แต่ก็เข้าใจอยู่ บางคนเนี่ยก็โพสต์ไม่ให้เกียรติบ้านฮักจริงๆ ใช้แต่อำนาจบาดใหญ่ ศีลธรรมแทบจะไม่มีเหลือไว้ ทุกคนรักน้องอุ๋งอิ๋ง ไปหาน้องอุ๋งอิ๋งก็ไปหาด้วยใจ ไม่ต้องแบกไปแบกกลับให้มันหนัก เอาแค่หัวใจกับพลังบวกกลับมาก็พอ นี่ก็คือ FC ของอุ๋งอิ๋ง เราต้องแยกแยะนะคะ ไม่งั้นศิลปินก็จะเดือดร้อน บ่งมีทนายดูแล พ่อแม่ก็ยังมีพ่อฮักแม่ฮักติดตามลูกสาว ก็ยังมีเหมือนเดิม โฟกัสที่น้องอุ๋งอิ๋งคนเดียว เรื่องไหนไม่ควรโพสต์ ก็ให้เราเก็บไว้ในใจ หรือไประบายในเฟซส่วนตัว ถ้าน้องอุ๋งอิ๋งมาเห็น น้องจะคิดแบบไหน ไม่อยากให้หลายๆคนเนี่ยสร้างประเด็นขึ้นมาอีก นี่ก็เป็นข้อมูลนะ ที่หลายๆคนคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่มีบางคนเนี่ยพูดถึงบ้านฮัก หรือกลุ่มบ้านฮักของน้องอิงเนี่ยในทางที่จะเหมารวมทำให้บ้านฮักไม่สบายใจ ถ้าก็จริงอยู่ว่าถ้าศิลปินคนหนึ่งไม่มีบ้านฮักคอยสนับสนุน ศิลปินก็ยากที่จะไปได้ไกล ไปได้นาน ไปได้สูง แต่ถ้าศิลปินท่านไหน มีบ้านฮักที่คอย support คอยดูแล คอยเป็นห่วงเป็นใยศิลปินคนนั้นก็จะอยู่ได้นาน ไปได้ไกล ไปได้สูง นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะ ที่เคยติดตามมา ศิลปินทุกท่านเขาก็ต้องมีบ้านฮักเป็นของตัวเอง ศิลปินอย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็เช่นกัน ที่มีบ้านฮัก คอยสนับสนุน คอยดูแล คอยเอาใจใส่ แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันก็เกิดจากคนบางคน ที่อาจจะโพสต์ แล้วทำให้หลายๆคนเนี่ยเกิดความคลางแคลงใจว่าทำไมต้องพูดแบบนี้ มันยิ่งทำให้น้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายใจ และเป็นการเหมารวมบ้านฮัก ให้คนอื่นเนี่ยมองบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งไม่ดีหรือเปล่า ที่โพสต์แบบนี้ ซึ่งหลายคนก็มองว่าถ้าเป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งจริงๆเนี่ยจะรู้ว่าควรทำตัวแบบไหน วางตัวยังไง แล้ววันนี้ก็เห็นแล้วว่า การที่เราเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์บ้านฮัก บอกว่าเหมารวมว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้ทุกคน มันก็ไม่ใช่ บ้านฮักแต่ละคนเนี่ยก็มาด้วยใจ รักน้องด้วยใจจริงๆ อยากให้น้องประสบความสำเร็จ ก็มาชมมาเชียร์น้องจากใจ แต่ถ้าใครจะไม่เข้าใจ มันก็อยู่ที่ตัวของบุคคล อยู่ที่แต่ละบุคคล แต่คนที่รักและเข้าใจน้องอิงจริงๆ เขาจะรู้ว่าต้องวางตัวอยู่ในระดับไหน และไม่อยากให้คนที่อยู่ใกล้ชิด หรือแอดมินบางคนเนี่ย มาบอกว่าศิลปินเนี่ยไม่มีบ้านฮักก็ได้ เพราะจริงๆแล้ว ศิลปินทุกคนทุกท่าน เขาก็ต้องมีบ้านฮัก ถ้าไม่มีบ้านฮัก มันก็ไม่มีใครเข้าไปชมผลงาน เข้าไปเชียร์ผลงาน ทำให้ศิลปินเนี่ยไม่มีคนดู แต่ถ้าศิลปินคนไหนมีบ้านฮักคอยสนับสนุน ศิลปินท่านนั้นก็จะอยู่ได้นาน เหมือนอย่างน้องอุ๋งอิ๋งที่มีบ้านฮักเหนียวแน่น บ้านฮัก FC คอย support น้องตลอด ไม่ว่าน้องจะออกผลงานอะไรมา ไม่ว่าน้องจะทำอะไร หยิบจับอะไร ก็จะมีบ้านฮักคอย support น้องตลอด มันก็เป็นส่วนหนึ่งของบ้านฮักที่ทำให้ศิลปินเนี่ยอยู่ได้ตลอดมา อยู่ได้ตลอดกาล เพราะบ้านฮักเนี่ยช่วยสนับสนุน FC ตลอด ช่วยสนับสนุนศิลปินตลอด ช่วยซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปชม ทำให้วงก็มีรายได้ ทำให้ศิลปินหลายคนก็มีรายได้ ทำให้ศิลปินหลายคนประสบความสำเร็จก็เพราะบ้านฮัก ถ้าขาดบ้านฮักไปเนี่ย ศิลปินเนี่ย ก็เท่ากับขาดคนสนับสนุนไปเลย นี่แหละค่ะ ก็เป็นที่มาของคำว่า ถ้าศิลปินหลายๆคนไม่มีบ้านฮัก ก็ยากที่จะดัง ยากที่จะประสบความสำเร็จ บ้านฮักก็ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ศิลปินหลายท่านหลายคนประสบความสำเร็จ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บ้านฮักของน้องอิงก็รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียว ช่วยกันดันน้องอิง และช่วยกันเนี่ยไม่ว่าน้องอิงจะทำอะไร หรือออกผลงานอะไรออกมา หลายคนก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้อง เพราะทุกคนมีหัวใจเป็นหนึ่งเป็นเดียวกัน ก็คือในการรักน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละค่ะ เรื่องไหนไม่ดีก็แค่ปล่อยผ่าน ให้มันผ่านไป เรื่องไหนดีก็เก็บไว้ เป็นความประทับใจของแต่ละบุคคล แต่เท่าที่ไปติดตามดู อุ๋งอิ๋งก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ไม่ว่ามีดราม่าอะไร น้องก็ไม่เคยออกมาตอบโต้ น้องพยายามทำทุกอย่างให้มันดีที่สุด น้องพยายามนิ่ง และจัดการกับปัญหา และยังมีบอสโจเนี่ยที่คอยประคับประคองช่วยน้อง หลายคนที่เป็น FC น้องก็ให้กำลังใจน้อง และรักน้องจริงๆ เรื่องอื่นก็คือทุกคนไม่คิดมาก ไม่เอามาใส่ใจ แต่เรื่องน้องอุ๋งอิ๋ง หลายคนก็พร้อมที่จะ support น้อง พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้น้อง ไม่ว่าทุกเรื่องราวที่เจอมา แต่มันก็มีบ้าง ในกลุ่มที่จะมีบางคนออกมาโพสต์ข้อความ แล้วทำให้บ้านฮักไม่สบายใจ เกิดการเดือดเกิดขึ้น เกิดการวิพากษ์วิจารณ์กันเกิดขึ้น แต่เรื่องนี้จะจบลง เพราะว่าทุกคนเข้าใจและเป็นหนึ่งเดียวกัน ทุกคนมาในนามรักอุ๋งอิ๋งเหมือนกัน ถ้าใครจะมาพูดให้อุ๋งอิ๋ง หรือทำให้อุ๋งอิ๋งไม่สบายใจ ระบบของอุ๋งอิ๋งก็พร้อมที่จะปกป้องอุ๋งอิ๋งทันที ก็อย่างที่บอกไว้คือ บ้านฮักอุ๋งอิ๋งบอกว่า อย่าล้อเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋ง เพื่ออุ๋งอิ๋งแล้ว บ้านฮักทำได้ทุกอย่าง เพื่อปกป้องน้องอุ๋งอิ๋ง นี่แหละที่เขาเรียกว่าพลังของบ้านฮัก ศิลปินก็ต้องคู่กับบ้านฮัก คู่กับ FC ที่คอยสนับสนุนกันมาตลอด